วันน,นี้เนาะมื้อนี้เาจะมารีวิวบิลลี่เกตแก้วนักเตะทีมสาดลาวสุดใหญ่เนาะ นาทีนี้ซาลราของเราบ่มีภัยที่จะบูบิลลี่เกตแก้วแล้วเนาะอ่าอยู่ในนี้จะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสอยู่เนาะอ่าสำหรับบิลลี่เกตแก้วเนาะความสูงของบิลลี่จะอยู่ที่180เซนติเมตรอายุ3 0ปีเนาะถนัดตีนขวาเนาะสำหรับบิลลี่เมื่ออาร์ตวเต็มเนาะจะอยู่ที่4 9และอเวอร์ออลจะอยู่ที่80สเนาะสำหรับบิลลี่เกตแก้วอันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่บิลลี่สามารถลิ้นได้เนาะถือว่าลายพอสมควรเนาะนี่ก็คือค่าพลังของบิลลี่เนาะ บอลคอนโทรถือว่าหลายเลยเนาะ78และการลักเลี้ยงบ bon อลเนาะอ่าหรือว่าเลาะบานนั่นเลยเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่82เลยเนาะน <Disk S 1> นอันนี้เนาะความสปีดของบิลลี่จะอยู่ที่81เนาะและการออกตัวของบิลลี่จะอยู่ที่80ยิงบานแหงเนาะอยู่ที่81เลยเนาะสำหรับบิลลี่การการะโดดสูงอยู่ที่78ถือว่าหลายเตอร์ <icas S 1> เลยเนาะอ่าความบึดของบิลลี่จะอยู่ที่76เลยเนาะว่าเป็นธรรมดาของบานขาวอย <brands S 2> ู่แล้วเนาะเมื่อบิลลี่เนาะ อยู่นาเปาเนาะจะมีอวอร์อออยู่ที่80เนาะซ้ายจะมีอวอร์อออยู่ที่75อยู่มิดฟิลด์จะมีอวอร์ออที่75็หกกันเนาะถ้าไปยูปีกขวาจะมี75คือหกกันเลยเนาะสำหรับบิลลี่กองกลางจะอยู่ที่73เนาะถือว่ากองหน้าตัวเป้าเนาะที่ดีที่สุดตำแหน่งที่บิลลี่สามารถดินได้ดีที่สุดแล้วเนาะสำหรับบิลลี่เนาะใบหน้าในเกมถือว่ายังบวกคือเนาะอ่ายังเป็นหน้ากระตูนอยู่เนาะสำหรับบิลลี่เท่าที่ลินมาเนาะความสามารถของบิลลี่นั่นก็คือการบังโตและหมุน และก็ยิงเนาะหรือว่าส่งให้เพื่อนนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือความสามารถที่ไพลินเราไฟล์รู้สึกว่าเออบิลลี่เห็นได้ดีเนาะสิ่งสิ่งนี้และเดี๋ยองบาเบิ้งจุดยิงของบิลลี่เนาะการยิงของบิลลี่นี่ถือว่าน่าจะเป็นข้อที่เสียของบิลลี่เลยเนาะแต่ก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะบิลลี่ก็สามารถยิงได้อยู่แต่ จะบ่ค่อยดีปานได้เนาะถือว่าเป็นความธรรมดาของบานขาวอยู่แล้วเนาะที่จะยิงได้เพียงแต่สานีเนาะถือว่าดีแล้วเนาะสำหรับการเลาะบานหรือว่าการเลี้ยงบอลของบิลลี่เนาะถือว่าใส่ได้คือกันเนาะแต่มันต้องใช้ความสามารถของตัวเองหลายเติมเนาะจะเอาไปเทียบกับบอลดำนี้ถือว่าบ่ได้เลยเนาะสำหรับมันเป็นบอลขาวนะต้องเข้าใจว่าอ่ามันจะลิ้นยากไม่นึงเนาะแต่ถือว่าใส่ได้เนาะสำหรับคลิปนี้กับบูมีอย่างไรแล้วเนาะ ถ้าข้างคานยังกะส,สามารถถามเข้ามาได้เนาะถ้าผิดยังก็ขอโทษขออภัยนําเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ดีเนาะสำหรับไผ่เนาะที่คือท้ากันแข่งอยู่เนาะกับซีไวไวนี่เลยเนาะช่วยกดซับสไครต์ฮอตปุ๊กไล่คนไวไเนาะตอนนี้ไกลซีฮอตปุ๊กลยคนแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะขอขอบใจ